ให้ธรรมะ เห็นว่านะอาจารย์ก็อยากจะไปดูไปเรียนรู้ก่อนที่ ในปีนี้ช่วงปลายปีเนี่ยกลุ่มเราเนี่ยอาจจะจัดกลุ่มในการเดินทางไปอินเดียหนึ่งครั้งก่อนอาจารย์ไปบวชที่เราเคยคุยกันไว้ก่อนหน้านี้นะ เพราะฉะนั้นใครสามารถที่จะร่วมบุญได้ก็สามารถร่วมบุญได้ที่ ID Line @ สาธุร่วมกันผลักดันให้ ได้ยอดเงินให้ครบถ้วน มันใช้เงินประมาณ2 ล้านบาท74คนเนี่ยนะ ใครต้องการจะร่วมบุญให้สามารถร่วมบุญได้ที่ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU เข้าไปแล้วจะมี list เมนูกดให้เลือกได้เลย กด list เมนูได้เลยแล้วเราก็ร่วมบุญได้จะเป็นบัญชีวัดไผ่งามนะ บัญชีวัดไผ่งาม ยังอาจารย์ยังไม่ได้ไปอินเดียตอนนี้ อันนี้แจ้งโครงการให้ทราบ ว่าเรามีโครงการนี้ ร่วมบุญกันกลุ่มคนตื่นธรรมเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะส่งพระไปเผยแผ่ธรรมะ ตอนนี้ขอบริจาคฉ่ำเลยนะเข้าทางเลยสินะกูบริจาคฉ่ำมาตั้งแต่ไหนแล้วจ้ามึงไปอยู่ไหนมา ไปนั่งโง่อยู่ในดงควายที่ไหนมาล่ะถึงได้เพิ่งรู้ว่ากูรับบริจาค สันดานโง่ไม่เลิกอะนะกูบริจาคฉ่ำมาจะ20 กว่าล้านแล้วกูจะบอกให้ มึงไปหลับหูหลับตานอนอยู่ในดงควายไปจมอยู่กับปากควายที่ไหนมาล่ะถึงได้เพิ่งรู้ว่ากูบริจาคเข้าทาง โง่ไม่รู้จักที่จักทางอยากจะโง่ไปโย่ในกลุ่มเดียวกับพวกมึงที่มานั่งด่ากูนู่นนู่นไปอยู่กลุ่มนู้นนู่น ไปอยู่กลุ่มโง่กับพวกเดียวกันกับมึงนู่นไม่ต้องมาอยู่กลุ่มนี้ กูว่าด้อมทุยไม่ใช่ด้อมกูหรอกน่าจะเป็นด้อมพวกมึงมากกว่านะนี่เดี๋ยวกูจะทำอนุสาวรีย์ควายไว้พวกมึงนะรอดูวันนี้กูเอาหินคุกมาเทแล้วควายกูพร้อมแล้วป้ายอนุสาวรีย์ควายกูพร้อมแล้วเดี๋ยวกูมอบให้พวกมึงโดยเฉพาะเลย อนุสาวรีย์ด้อมทุยควายตื่นธรรม นี่รอดูได้เลย แล้วกลุ่มคนตื่นธรรมจะมีพาไปอินเดียด้วยไหมครับมีเดี๋ยวมีโครงการจะไปอินเดียอยู่แต่ไปใครไปมันนะจ่ายเงินกันเองนะไม่มีการเปิดรับบริจาคนะ อันนี้ที่เปิดรับบริจาคเพื่อถวายพระให้พระท่านไปให้พระท่านเดินทางไปอินเดียเราส่งพระท่านไป เขาโครงการเขาแล้วเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการให้พระท่านเนี่ยไปเผยแผ่ธรรมญาตาธรรมทายาทที่ประเทศอินเดีย70 รูปแม่ชี4 คน เห็นเขาว่าไม่มีแม่ชีด้วยเราก็เลยเป็นเจ้าภาพแต่เราเนี่ยเปิดรับบริจาคเข้าวัดโดยตรง เข้าบัญชีวัดโดยตรงคือวัดไผ่งาม ให้วัดเนี่ยเป็นคนจัดแจงจัดการโครงการนี้ทั้งหมด เรามีหน้าที่ในการสนับสนุนส่งเสริม ช่วยกัน ใครจะร่วมบุญก็ร่วมบุญได้นะที่ ID Line @ สาธุนะ ID Line @ สาธุธรรมญาตา ร่วมบุญกับโรงพยาบาลดีกว่าเยอะมึงก็ไปร่วมบุญกับโรงพยาบาลสิไม่ต้องมาร่วมบุญกับกู มึงอยากจะทำตรงไหนมึงก็ทำตรงนั้นมึงจะมาโวยวายวุ่นวายอะไรเขาจะทำธรรมญาตาก็เขาจะทำธรรมญาตาเหมือนกูจะแดกกะเพราไก่มึงบอกกินราดหน้าดีกว่าก็กูเห็นกะเพราไก่ดีกว่ากูแดกกะเพราไก่มึงจะทำไมล่ะ กูจะกินกะเพราไก่มึงจะบังคับให้กูกินราดหน้าได้เหรอ มึงมีสิทธิ์อะไรมาบังคับกูกูอยากทำก็ทำกูไม่อยากทำก็กูไปทำก็แค่นั้นเองกูบอกบุญมึงอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไสหัวกระบาลออกไปก็แค่นั้นเองมึงจะมาบังคับให้คนอื่นทำตามมึงได้ยังไงกูยังไม่เคยบังคับมึงเลยกูบอกไหว้ก็ไหว้ไปสิไม่อยากไหว้ก็ไม่ต้องไหว้ก็แค่นั้นเองใครอยากทำอะไรก็ทำใครไม่อยากทำอะไรก็ไม่ต้องทำ มึงจะไปวุ่นวายกับชาวบ้านเขาทำไมเขาอยากทำมึงมีสิทธิ์ไปบังคับให้เขาไม่อยากทำได้ยังไง มานั่งแหกปากพูดว่าโรงพยาบาลดีกว่าโรงพยาบาลดีกว่ามึงทำแต่โรงพยาบาลไม่ทำอย่างอื่นสาธารณูปโภคในประเทศไทยมันจะครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์เหรอกูถามแค่เนี้ย สุขภาพกายมึงดีแต่สุขภาพจิตมึงเลวทรามต่ำช้ามึงว่าดีเหรอ เวลามึงทำมึงต้องทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ใช่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมานั่งพูดว่าโรงพยาบาลดีกว่าทำตรงไหนดีตรงนั้นทำทางไหนที่ไหนดีทั้งนั้น ถ้ามึงทำถูกต้องตามหลักเกณฑ์หลักการตามหลักธรรมดีทั้งหมด ทุกอย่างทุกประการดีหมด อาจารย์คุยเรื่องพระพรหมโหนกระแสเมื่อวานหน่อยครับไม่ได้ดูนะไม่รู้เรื่องอะไร ทำบุญกับพระได้เยอะกว่าโรงพยาบาลเอาไปซื้อเครื่องมือแพทย์ คนได้ใช้บ้างไหม รวยใช้คนรวยได้ใช้ ทำได้เท่านั้นแหละจะทำบุญกับโรงพยาบาลจะทำบุญกับวัดวาอารามทำได้ทั้งหมด ไม่ผิดใครพอใจในการทำโรงพยาบาลทำโรงพยาบาลใครพอใจในการทำวัดวาอารามทำวัดวาอารามใครพอใจในการที่จะทำกับพระภิกษุสงฆ์ทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ใครพอใจในการทำบุญกับหมากับแมวกับคนยากไร้คนจนทำได้ทั้งหมดแต่สำหรับกูกูทำหมดทุกอย่างโรงพยาบาลกูก็ทำพระกูก็ทำวัดวาอารามกูก็ทำคนยากไร้กูก็ทำสัตว์เดรัจฉานกูก็ทำ ธรรมะกูก็สอนกูทำหมดทุกอย่างทุกประการทำไมต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งในเมื่อมึงสามารถทำได้ทุกอย่าง กูถามว่าชีวิตมึงมึงกินกะเพราไก่อย่างเดียวเหรอก็เปล่าอ้าวมึงกินได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวมึงกินข้าวเดี๋ยวมึงกินราดหน้าเดี๋ยวมึงกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมึงกิน KFC เดี๋ยวมึงกินพิซซ่าเวลามึงกินมึงยังเลือกกินได้ตั้งอย่างหลายอย่างมากมายแต่ทำไมเวลามึงเลือกทำบุญมึงเลือกทำแค่อย่างเดียวว่ากูไม่เข้าใจ จริงหรือเปล่าเวลามึงใส่เสื้อมึงยังใส่เสื้อผ้าตั้งหลากหลายแบบหลายหลากหลายสีทำไมมึงต้องเลือกใส่เฉพาะสีนี้สีเดียวมันก็ไม่จำเป็นเราพอใจในการทำสิ่งใดให้มันครบรอบองค์ประกอบให้มัน cover กับทุกสิ่งก็สามารถทำได้ทั้งหมด มันจะเป็นอะไรไปล่ะใครพอใจในการทำอะไรก็ทำใครไม่พอใจในการทำไม่ต้องทำ โหนกระแสวันนี้พูดเรื่องงูกินหางพูดบ้างสักก็ดีจะได้เลิกปัญญาอ่อนกันที เปิดเผยกันมาหน่อย มันไม่ได้มีอะไรเลยเรื่องงูกินหางเนี่ยเพ้อเจ้อแค่สัตว์เดรัจฉานไปนั่งกราบไปนั่งไหว้กับประงกประงกเพราะความเชื่อผิดๆเนี่ย คิดว่าสัตว์เดรัจฉานแดกตัวเองเนี่ยเท่ากับศักดิ์สิทธิ์ เลิกปัญญาอ่อนเลิกเพ้อเจ้อกันสักที ที่กูพยายามบอกให้พวกมึงว่าอย่าไปทำเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อน แล้วมึงเลิกพูดกันสักทีว่ามันเป็นความเชื่อของเขาเขาทำแล้วเขาได้เขาขอแล้วเขาได้ได้อะไรกูเห็นยังนั่งจนอยู่เลย เอาอะไรมารวยมึงหมดหนี้หมดสินกันหรือยังไปนั่งกราบกันประงกประงกกันอะไปนั่งเชื่อกันเอาทองไปแปะกันอะมีอะไรดีขึ้นหรือยัง ระวังนะงูมันจะคายตัวออกมากัดหอยกัดหำฉกหอยฉกหำมึงระวังดีๆ ดีแต่ขอแต่ไม่เคยได้หาอะไรมึงไม่คิดจะลงมือทำแล้วมึงจะได้อะไรมาได้ กูขอให้งูฉกหอยฉกหำมึงก็ทิ้งเถอะ ไปนั่งกราบนั่งไหว้กันอยู่ได้สัตว์เดรัจฉานเนี่ย และอ้างกันเก่งเหลือเกินนะมันเป็นความเชื่อเขามึงอย่าใช้คำว่าความเชื่อใช้คำว่าความโง่จะเหมาะกว่า อย่ามาพูดว่าความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่มึงควรจะเชื่อหน่อยเชื่อในสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผลหน่อย ไม่ใช่เชื่อเอาแบบใครพูดมากูก็เชื่อหมดปู่ย่าตายายพูดมากูก็เชื่อหมดโคตรเง่าสักราชพูดมากูก็เชื่อหมดมึงจะเชื่อทุกอย่างไม่ได้โคตรเง่าสักราชเขาสอนมึงมาไม่ได้หมายความว่าดีทั้งหมดโคตรเง่าสักราชดีก็มีโคตรเง่าสักราชไม่ดีก็มีประเพณีดีก็มีประเพณีไม่ดีก็มี มึงจะบอกทุกอย่างดีไม่ได้นะมึงต้องพิจารณาตามหลักเหตุผลตามหลักความเป็นจริงว่ามันเข้ากันได้กับชีวิตมึงหรือเปล่าถ้ามันเข้าไม่ได้กับชีวิตมึงมึงก็ไม่ควรแก่การเชื่อถ้าไม่เป็นเหตุเป็นผลต่อชีวิตมึงมึงก็ไม่ควรไปสนใจ มึงอย่าคิดว่าทุกอย่างที่สืบทอดกันมามันจะต้องถูกต้องหมดมันผิดพลาดได้ แม้แต่พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์พระองค์ยังสอนเลยว่าอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อโดยการฟังตามๆกันมาอย่าเชื่อแม้เป็นครูบาอาจารย์ให้เอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นก่อนว่าเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่าเพราะโอกาสในการจำผิดจำพลาดมันมี ไม่ใช่ว่ามันไม่มี รบกวนอาจารย์ช่วยแกะพัสดุด้วยนะครับมีลังนกกับตุ๊กตา ของซาริโอ มาเยี่ยมตอนท่านอาจารย์เบียร์ป่วยนะคะ อะไรอ่ะ พัสดุของวันไหนไม่รู้อ่ะวันนี้เหรอ แม่มีพัสดุของวันนี้มาหรือยัง ฮะ คิดเห็นอย่างไรกับคำว่าธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจแต่มีความจริงซึ่งคนโง่ยอมรับไม่ได้ก็จริงอะนะ ทำไมทหารเรืออเมริกาชอบมาจอดเทียบท่าที่พัทยา มึงก็ไปถามเขาสิมาถามกูจะตอบยังไงล่ะ งูกินหางโหนกระแสวันนี้ขอความเห็นหน่อยครับ กูก็นั่งไลฟ์สดคุยอยู่กับมึงอยู่เนี่ย กูจะรู้ไหมเขาคุยอะไรกันเนี่ยฮะ กูเห็นดราม่ากันจังเรื่องความเชื่อไหว้สิ่งนั้นสิ่งนี้อะ ว่าไม่เป็นว่าแบบกูไปด้อยค่าอะไรต่างๆนานาเรื่องพิธีกรรมความเชื่อเขาเนี่ยความศรัทธาเขาอะ ทำไมเวลานี้มึงไปนั่งด่าเรื่องงูกันล่ะถามหน่อย กูจะบอกให้สิ่งที่มึงไหว้อะกับสิ่งที่เขาไหว้กันนะไม่ต่างกันเลยนะไหว้งูกับที่มึงไหว้เทพเนี่ยไม่ต่างกันเลยเพราะขอเหมือนกัน แต่มึงคิดว่าเทพเนี่ยสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานไงมึงเลยบอกว่าไหว้เทพเนี่ยไหว้ได้แต่ไหว้งูไหว้ไม่ได้ไม่ต่างกันจ้าไหว้เทพกับไหว้งูกินหางพอกันเพราะสุดท้ายมันหนีไม่พ้นคำว่าอ้อนวอนขอร้องรอผลดลบันดาล มันไม่เกี่ยวกับมึงจะไปไหว้อะไรมันไม่เกี่ยวกับมึงจะเชื่ออะไรมันไม่เกี่ยวกับมึงจะขออะไรมันเกี่ยวกับว่าสิ่งที่มึงทำอยู่นะมันถูกต้องหรือเปล่า มึงจะไหว้อะไรไม่ผิดเลยมึงกราบวัวกราบควายกราบงูกราบพ่อกราบแม่กราบเทพเทวากราบบรรพบุรุษ กราบพระอิฐพระปูนกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบพระพุทธรูปกราบอะไรก็ตามไม่ผิดมึงสามารถกราบได้ทุกอย่างแต่คำถามคือสิ่งที่มึงกราบแล้วมึงนึกถึงในใจอ่ะมึงกราบไปเพื่ออะไร การกราบการไหว้การบูชาไม่ได้ผิดอะไรเลยเป็นประโยชน์ แต่ในเจตนามึงกราบไหว้เพื่ออะไร ถ้ามึงกราบไหว้เพื่ออ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลอันนี้ปัญญาอ่อนเลย แต่ถ้ามึงกราบไหว้เพื่อลึกนึกถึงคุณงามความดีอันนี้ดีเลิศเลย แต่คำถามมึงไหว้งูกินหางมันมีคุณงามความดียังไงกับมึงตอบกูหน่อย อ่ะตอบ มึงไหว้เทพเทวา เทพเทวามีคุณูปการยังไงต่อชีวิตมึงตอบ แต่ถ้ามึงกราบไหว้เทพเทวาเพราะระลึกนึกถึงคุณธรรมของเทวดาหรือคุณธรรมของการไปเกิดเป็นเทวดาเช่น ระลึกนึกถึงการรักษาศีลห้า ระลึกนึกถึงพรหมวิหารสี่ ถ้ากราบถึงเทวดาไหว้เทวดาระลึกนึกถึงคุณธรรมที่นำไปสู่การเกิดเป็นเทวดาอันนี้ดี เนี่ยกูสอนแบบนี้ตลอดแต่มึงไม่เคยมาตัดไอ้คลิปแบบนี้ไปเลย กูสอนแบบนี้มาตลอด2 ปีแต่คนเลือกจะตัดคลิปเฉพาะเวลากูด่าแต่เวลากูอธิบายเลือกที่จะตัดทิ้ง ไม่เอาไปทั้งหมด เห็นไหมปัญหามันเลยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดการเบียดเบียนกัน ไม่คิดที่จะเลือกฟังคำอธิบายเลือกฟังเฉพาะคำที่กูด่า มันมีแต่เรื่องเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนทั้งนั้น ไอ้งูกินหางบ่วงหน้ากระบาดอะไรเนี่ยมึงตัดออกจากสารระบบในชีวิตมึงไปเลยไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้า ไม่มีในพระไตรปิฎก ไม่มีโดยหลักคำสอนไม่มีโดยอรรถปัญชนะไม่มีโดยหลักสัจจะความจริงว่ามันจะสามารถแก้ไขชีวิตมึงให้ดีหรือแย่ลงได้ทำไม่ได้ งูกินหางมีอยู่ในพุทธประวัติมีหาอะไรอยู่ในพุทธประวัติ มันจะมีมันก็มีแค่งูกินหางแต่ไม่ได้สามารถช่วยดลบันดาลใครให้ดีก็ไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรไม่มี เพ้อเจ้อ คนมันจะแถมึงในเมื่องูกินหางมันทำให้มึงมีประโยชน์อะทำให้มันมีประโยชน์อะมึงเข้าใจป่ะ มันได้ตังค์มันได้รายได้มึงก็ต้องปกป้องทุกทางปกป้องทุกอย่างพยายามขวนขวายเอาทุกอย่าง พยายามหาข้ออรรถข้อธรรม มารองรับให้ได้เนี่ย วันนี้หลังรายการออกกระแสพิทักษ์ธรรมต่างๆนานาช่วยไปพิทักษ์ด้วยนะอ้างพระไตรปิฎกกันนะจัดการด้วยนะ ไม่ใช่จัดการแต่กูแต่ไม่จัดการคนที่พูดอ้างพระไตรปิฎก ถ้าจะทำช่วยทำให้เป็นมาตรฐานหน่อยนะเขาอ้างว่าในพระไตรปิฎกมีอ่ะไปจัดการดูหน่อยเนาะมีจริงหรือเปล่า ดูแทนกูหน่อยกูดูไม่ไหวเพราะกูไม่คิดจะดูของใครกูคิดจะดูแค่ตัวกูเองคนเดียวเพราะนั้นคนที่คิดบอกว่าปกป้องศาสนาช่วยไปดูนิดนึงเขาออกรายการวันนี้มีการอ้างถึงพระไตรปิฎกหรือเปล่ามีการอ้างถึงหลักคำสอนพระพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าไม่มีโดยคำสอนช่วยกรุณาฟ้องด้วยนะ งูกินหางมาคือความเชื่อไม่ค่อยความจริงใช่ มันความเชื่อทั้งนั้นแล้วก็ไปเชื่อกันอยู่ได้ แล้วก็ชอบมาด่ามาว่ามาดราม่ากันว่ามันเป็นความเชื่อเขามันเป็นความเชื่อเขา มึงจะเชื่อมึงก็เชื่อไปสิกูสอนคนที่ยังไม่เชื่อไงมันจะได้ไม่ไปเชื่อหรือกูสอนคนที่เชื่ออยู่แล้วมันจะได้มีโอกาสฉลาดขึ้น ส่วนมึงอยากจะเชื่อต่อไปก็เชื่อไปเลย มึงไม่อยากจะตื่นมึงก็ไม่ต้องตื่นต่อไปหลับต่อไปหลับอยู่ในงูกินหางของมึงต่อไป กูสอนให้คนที่เชื่อผิดแล้วเขาอยากจะเดินออกจากความเห็นผิดกูสอนให้คนที่ยังไม่เดินเข้าสู่ความเห็นผิดจะได้ไม่ต้องเดินเข้าไปสู่ความเห็นผิดแต่ส่วนใครอยากจะมีความเห็นผิดอยู่ต่อไปเชิญมึงมีความเห็นผิดต่อไปกูไม่ได้ไปดูถูกความเชื่อมึงเลยกูแค่จะดึงคนออกจากความเชื่อผิดๆของมึง ถ้าเขามีปัญญาเขารู้เองว่าอะไรควรอยู่ควรไปแค่นั้นเองให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเขาเองมึงไม่ต้องไปสารแหน จุดประทัดจะได้เงินจริงเหรอมันจะได้เงินได้ยังไงมึงจุดประทัดมึงซื้อตังค์เปล่าเสียตังค์ซื้อไหมเสียตังค์ซื้อแล้วมึงเอาตังค์มาเผาไฟมึงว่าเสียตังค์หรือได้ตังค์กูถามแค่เนี้ยมึงเอาเงินไปเผาไฟแล้วหวังได้ตังค์เนี่ยนะมึงว่าปัญญาอ่อนหรือเปล่า มึงคิดดีๆมึงจะได้ตังค์ทำไมมึงต้องไปเสียตังค์ถ้ามึงได้ตังค์มามึงต้องไม่เสียตังค์สิ การเสียนั้นต้องเสียแล้วต้องมีเหตุปัจจัยในการได้มาแต่นี่มึงเล่นเอาตังค์ไปเผากับประทัดไปจุดให้ดังเสียงโป้งป้างแล้วมึงก็เสียเงินไปไม่รู้กี่บาทต่อกี่บาทแล้วมึงก็บอกว่าจะได้ตังค์มันจะได้ยังไงอ่ะ เอาอะไรมาได้อ่ะมันจะได้ด้วยเหตุปัจจัยอะไรอ่ะอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการนำมาซึ่งการได้กูเห็นมีแต่เอาเงินไปเผาไฟ บรรพบุรุษจะได้ไปเกิดจะได้กินเป็ดพะโล้ไหมบรรพบุรุษมึงไปเกิดเป็นเปรตไหมล่ะ ถ้าบรรพบุรุษมึงไปเกิดเป็นเปรตก็ได้กินอ่ะ เงินเขาค่ะอาจารย์เรื่องของมึง กูไม่ได้ห้ามมึงโอ้ยกูเหนื่อยใจกับคนประเภทนี้จริงๆเลยว่าเมื่อไหร่มึงจะเข้าใจวะกูไม่ได้ห้ามมึงจุด กูไปห้ามเงินมึงเหรอกูห้ามมึงในการเอาเงินไปซื้อประทัดจุดเหรอ กูรำคาญอีพวกปัญญาอ่อนแบบนี้จังเลยเมื่อไหร่มึงจะไสหัวออกจากกลุ่มไปสักทีวะเนี่ย เลิกพูดกับกูคำว่าเงินมึงสักทีกูไม่ได้ไปเอาเงินมึงหรือกูไม่ได้ไปบังคับเงินมึงนี่ว่าห้ามซื้อห้ามใช้กูแค่สอนมึงจะฟังก็ฟังไม่ฟังก็เรื่องของมึง เลิกพูดสักทีว่าเงินเขา ปัญญาอ่อน กูรำคาญจังเลยอีกคนที่ชอบพูดว่าเงินเขาเงินเขากูรู้ว่าเงินมึง แล้วแต่มึงสิมึงอยากจะใช้จ่ายมึงอยากจะเผาเงินมึงทิ้งก็เรื่องของมึงกูไม่ได้ห้ามมึงนี่ กูพูดเฉพาะคนที่ฟังกูใครไม่ฟังกูก็ไม่ต้องมาสาระแนนี่สันดานสาระแนมาอีกแล้ว เริ่มสาระแนเริ่มและอีตัวสาระแนเริ่มมาแล้วอีพวกนี้นะ สาระแนจริงๆ ทำไมในสมัยก่อนๆเช่นพวกอียิปต์โบราณราชวงศ์จีนโบราณทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่มาอุบัติก็เขาอุบัติก่อนหน้านั้นแล้วอะ ระยะเวลาในระหว่างพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นานไหมนาน นานมากสอบตำรวจไม่ติดทำไงดีครับก็สอบใหม่สิ อาจารย์ไหว้มา20 ปีไม่มีอะไรเลย กลับจนกว่าเดิมปีนี้เลยไม่ไหว้ค่ะเออดีไม่ต้องไหว้ก็ได้มันแล้วแต่เราเลยเราเห็นว่าไหว้แล้วไม่มีอะไรดีแล้วมึงจะไปนั่งไหว้อยู่ทำไมล่ะไหว้แล้วเหมือนเดิมไหว้แล้วเฉยๆไหว้แล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมึงต้องขยับไปอย่างอื่นได้แล้วต้องเลิกไหว้ได้แล้วต้องกลับมาอยู่กับความจริงได้แล้ว อาจารย์มีคนพาดพิงถึงอาจารย์ด้วยในโหนกระแสพาดพิงมาสิกูด่ากลับรับให้ได้นะ จะเอากูไปนั่งพูดด้วยก็ได้นะโฟนอินเข้ามาก็ได้นะกูยินดี แต่รับคำตอบกูให้ได้นะกูบอกก่อนนะจะมาพาดพิงกูอ่ะหาเหตุผลมาดีๆนะเถียงกูให้ได้นะอย่ามาอ้างแต่ว่าความเชื่อความเชื่อนะช่วยกรุณาพูดความจริงตามหลักเหตุผลให้กูฟังหน่อย คิดดีๆนะก่อนจะพูดอะไรกับกูเนี่ย หาเหตุผลมาหักล้างกูให้ได้นะ คนฟังเขาฟังรู้นะว่ามันปัญญาอ่อนหรือมันเพ้อเจ้อหรือมันมีเหตุผล เก่งค่ะเก่งอ่ะกูเก่งสิทำไมกูจะไม่เก่งล่ะอย่างน้อยกูก็เก่งกว่ามึงแหละคนหนึ่ง ตื่นหรือยังล่ะมึงอ่ะหน้ายังเหมือนง่วงขี้เมาเมาขี้ตาตลอดเวลาน่ะไปตื่นก่อนไป กราบไหว้อาจารย์แทนได้ไหมครับไม่ต้องมากราบไหว้กูจะไปกราบไหว้พุทธเจ้านู่นกูก็ไม่ต้องมากราบไหว้ไปกราบไหว้พุทธเจ้ากูไม่เคยให้ใครมากราบไหว้กู ไปกราบไหว้พุทธเจ้านู่นกูสอนธรรมนี้เพื่อให้มึงลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ใช่มาลึกถึงกูกูสอนธรรมะนี้เพื่อให้มึงศรัทธาในพระพุทธเจ้าไม่ใช่มานั่งศรัทธากูกูสอนธรรมะนี้เพื่อให้มึงตื่นรู้ตื่นธรรมกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่มาตื่นรู้อยู่กับกูไม่ต้องมาไหว้กูไปไหว้พุทธเจ้าไม่ต้องมาบูชากูไปบูชาพุทธเจ้า วันนี้อาจารย์เก็บกดหรือเปล่าวะโอ้ยกูก็สอนแบบนี้ของกูมาตลอดเวลามึงจะมาหาว่ากูเก็บกดกูก็ด่าเป็นประจำทุกวันวันไหนกูไม่ด่าสิกูเก็บกด วันไหนกูด่าเนี่ยปกติ ผมบอกป้าเรื่องไหว้รถมา10 ปีป้าไม่ฟังป้าฟังอาจารย์ปีเลิกไหว้รถเลย มึงไม่ให้เหตุผลเขาไงมึงไม่ใช่บอกให้เขาเลิกอย่างเดียวแต่มึงไม่ให้เหตุผลเขาแล้วเขาจะเข้าใจได้ยังไงเวลามึงแนะนำบอกกล่าวอะไรใครมึงต้องให้เหตุผลเขาด้วยสิ เวลาทั่วไปผู้ชายมันต้องมีอารมณ์ทางเพศกัน ไม่ทราบว่าจะมีอาหารแบบนี้บนหรือยังครับ อาหารแบบนี้คืออะไรวะ29 ตรุษจีนใส่เสื้อขาวไปวัดได้ไหมครับแล้วทำไมจะใส่ไปไม่ได้อะ อาจารย์คิดยังไงกับพวกอีแก่งำเหงือกที่ด่าอาจารย์ในแอปฟ้าครับด่าแรงมากบางคอมเมนต์ด่าถึงบุพการีไม่คิดอะไรอะนะ ก็รับผลของการกระทำไปแค่นั้นแหละวิบากกรรมมันมีนะเขาอยากด่าด่าไปเลย แต่อย่ามาสำนึกผิดทีหลังนะกูบอกก่อนนะอีพวกเนี้ย ทำอะไรไว้มันมีผลของการกระทำนะมึงย้อนกลับไม่ได้นะกูบอกก่อนนะ โซฟีก็ช่วยมึงไม่ได้นะแบบมีปีกก็ช่วยไม่ได้ที่บอกว่าแบบไม่ใหญ่ร้อนไม่ไหลย้อนกลับนะยาก มึงไหลย้อนกลับไม่ได้นะกูบอกก่อนนะ พระพุทธเจ้าก็เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วขอพรกับพระพุทธเจ้างมงายไหมเพ้อเจ้อไหมเพ้อเจ้อจ้าเพ้อเจ้อเลยถ้ามึงขอพรกับพระพุทธเจ้าเพ้อเจ้อเลย ไม่ใช่หลักคำสอนแล้วมึงไปเอามาจากไหน จะเล่นกูเรื่องนี้เล่นยากหน่อยนะ ใครก็ตามไปขอพรพระพุทธเจ้าให้รวยให้ประสบความสำเร็จนั่นเรียกว่าเพ้อเจ้องมงาย การที่มึงไปกราบพระพุทธเจ้ามึงต้องไปกราบด้วยศรัทธามีใจระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้ามีระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณของพระองค์ นี่จึงเป็นการกราบพระพุทธเจ้าอย่างไม่งมงาย ที่มึงพูดมาเนี่ยงมงายไม่มีสอนในพุทธศาสนา แม้อากาศจะเล่นกูเรื่องนี้แต่ความเป็นจริงคือมึงไม่รู้หาเลยว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนการไปกราบไปไหว้รูปปั้น การไปกราบไปไหว้พระพุทธเจ้า ไม่ใช่ไปนั่งขออะไรให้ไประลึกนึกถึงคำสอนของพระองค์ ไม่ใช่ไปนั่งขอมึงนะมันมั่ว อยากจะเล่นเขากลับแต่ไม่รู้หลักเกณฑ์หลักการที่แท้จริงว่าเขาสอนอะไร